สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 นะครับ1 อาทิตย์นะครับ ที่ผ่านมาผมไม่ได้เข้ามา ในสวนเลยนะครับ วันนี้ก็เข้ามา ก็มีความ แปลกตานะครับ เพราะว่า ต้นไม้ในช่วงระยะเวลา 1 อาทิตย์ที่เราไม่ได้เข้ามาเนี่ยมันจะมีความแปลกตา นะครับ จะเห็นว่า ใบของพยุงนั้น ดกมากนะครับ ดกด้วยแล้วก็ มีความหนาด้วยนะครับ ทั้งดกทั้งหนา ตรงนี้ก็จะเป็น อุปสรรคและปัญหาของพยุงเหมือนกัน ที่มีใบดกนะครับ แล้วก็มีใบหนา ที่มันเป็นอุปสรรคและปัญหาก็คือว่าเมื่อ ถูกลมพัดปกติอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามีลมมีฝนด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ ปลายยอดของ กิ่งพยุงนั้นเอ็นไปตาม สายลมนะครับ แล้วก็จะ โค้งไปตามสายลมแล้วกลับยากครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออุปสรรคและปัญหาของ ต้นพยุงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิด เหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ ผมก็ต้องหาเชือกฟางนะครับ มา ดึงไว้นะครับ กันไม่ให้ต้นมัน เอ็นไปตามลมนะครับเนี่ยผมก็จะใช้เชือกฟางนะครับ เชือกฟาง ก็ ป่าพยุงนะครับ ใบ ดกแล้วก็หนาถ้าถูกฝนแล้วก็ถูกลมด้วยเนี่ยก็ จะเอ็นไปตามลมนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมก็ จะกำให้ดูนะครับว่ามันใหญ่ มากครับ2 ปีนะ2 ปีกับ อีกเกือบ1 เดือนแล้วครับนะ อย่างที่ผมบอกว่าในคลิปที่แล้วนะครับ สูงประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดว่าผมตัดกิ่งคู่ออกเพราะว่ามันเอ็นไป ตามแรงลมนะครับ พอตัดแล้วก็ใช้เชือก ดึงรัด ให้กลับมาที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดึงเนี่ยมันจะไม่กลับนะครับ มันก็จะเอ็นไปตามลมนะ อันนี้ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคของพยุงนะครับ นี่ครับ ใบจะดก <coughs> และหนามาก นะครับ ต้องใช้เชือกนะครับ ล้างไว้ให้ต้นมันสูงแล้วก็ตรงขึ้นไปนะครับนี่จะเห็นว่า พยุงนะครับ <coughs> เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ แปลกหูแปลกตามากครับ ในระยะช่วงเวลา 7 วันเท่านั้นนะที่ผมไม่ได้มาก็จะเห็นความ แปลกตานะครับ อันนี้ก็พยุง 2 ปี เกือบ 1 เดือนแล้วครับ ผมถ่ายให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็น พยุงนะครับ <coughs> ล้วนๆเป็นความโชคดีของผมนะครับ ที่ผมปลูกไผ่ ไว้ริมรั้วก็ได้นะครับ ถือว่าเป็น สิ่งที่บังลมได้อย่างดีนะครับ แม้ว่าจะอยู่ใต้ต้นไผ่นะครับ ใกล้ต้นไผ่นะครับ แต่ว่าพยุงก็ สูงแข่งกับต้นไผ่ได้ครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าปลูก ต้นไม้ใกล้กอไผ่แล้วจะไม่เกิดนะครับ อันนี้ พิสูจน์แล้วครับพยุงเกิดแล้วก็สูงด้วยนะครับบังลมให้อย่างดีด้วยครับ เป็นความโชคดีไปครับเนี่ย มันการ ปลูกไผ่นั้นถือว่าเป็นการปะทะแรงลมให้กับต้นพยุงนะครับ จะทำให้ต้นพยุงไม่เอ็นไปตามลมมากนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับ นี่ครับถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นว่ามัน ผมว่ามันงดงามนะครับ ต้นพยุง นะครับเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูครับเนี่ย อันนี้ก็จะมีกิ่งไผ่ บังลมให้ครับ สูงนะครับ ปลูก แรกๆก็ให้ 2-3 เมตร อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ เพื่อให้เขาแข่งแล้วก็วิ่งขึ้นหาแสงแล้วก็แข่งกันสูงครับ อันนี้ก็ได้ผลนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูนะครับนี่ต้นพยุง ถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นชัดนะครับ แต่ละต้นนั้นก็จะขึ้นสูงตรงไปนะครับ คดบ้างเป็นเรื่องปกติของต้นพยุงนะครับดูความสมบูรณ์ของต้นนี้นะครับ นี่ครับใหญ่มากครับพยุง2 ปี เกือบ1 เดือนนะครับเนี่ย สูงครับ ใบดกหนาแล้วก็ แตกกิ่งก้านสาขาอย่าง เป็นพุ่มสวยงามมากครับ อันนี้ให้ดูครับพยุงสวนปอเปียวจังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้ นะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่สนใจการปลูกป่าปลูกต้นไม้คืนให้กับแผ่นดินนะครับ ได้สร้างออกซิเจน ได้สร้างบรรยากาศ ได้สร้างความสดชื่นให้กับ โลกของเรานะครับ โลกและชีวิตของเราก็ จะดูสดใสนะครับ อันนี้ก็จะดูสวนป่าปอเปียวนะครับ เป็นสวนพยุงครับตรงนี้ นะครับ ตรงท้ายนั้นก็จะเป็น โคกหนองนา1 ไร่แล้วก็เป็นป่าสักด้วยครับ แต่ว่าวันนี้ให้ดูความ เขียวสดแล้วก็ ความงดงามของต้นพยุงครับ ฝากทุกท่านนะครับ สนใจการปลูกป่าเชิญชวนทุกท่านนะครับ พยุงปลูกง่ายโตเร็วนะครับ แล้วก็ทนแล้งเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ หวังว่า 20-30 ปีข้างหน้าคงจะ ให้กำไรให้กำไรกับชีวิตนะครับ คืนกำไรให้กับชีวิตแล้วก็ เป็นประโยชน์ นะครับ กับ โลกและชีวิตของเราครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ